ทำไมต้องโทรมาทั้งคืนจนไปถึงเช้าแล้วฉันตื่นฉันรู้ว่าเธอรอทั้งคืนเธอคงต้องรอทั้งคืนฉันรู้ว่าเธอยังไม่ลืมฉันรู้ว่าเธอยังไม่ลืมฉันรู้ว่าเธอรอทั้งคืนเธอคงต้องรอทั้งคืน
เดี๋ยวให้เจ้าคุณแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ ทักทายเพื่อนๆชาว TrueID กันหน่อย
สวัสดีครับ ชาว TrueID ผมเจ้าขุนจักรภัทร วรรธนะสินครับ
ค่ะ โอ้ยตอนนี้อยู่ที่อังกฤษเนาะเป็นไงบ้างสบายดีไหมคะ
สบายดีครับ อากาศดีมากเลยครับ
ตอนนี้ก็คือไปเรียนแบบจริงจังไปโรงเรียนอะไรเงี้ยไม่ต้อง work from home ไม่ต้องเรียนที่บ้านอะไรเงี้ยหรอ
ไม่ครับ นี่ขุนกำลังจะจบม.6 นะพี่ ขุนเลยต้องกลับมาสอบ
อื
พิเศษ
ม
ใช่ครับ
แล้วเรามีแผนว่าเราจะกลับมาที่ไทยยังไงบ้างไหมคะตอนนี้
ก็เรียนจบก็น่าจะกลับเลยครับ แต่ขุนไม่รู้คนกลับไหม เพราะตอนนี้โควิดก็ระบาดใช่ไหมพี่ที่เมืองไทยอะ
จริงตอนนี้ไทยยังไม่น่ากลับมาค่ะเว้นช่วงไปก่อน <laughs> เออโอเคซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลยซิงเกิลที่สอง
ทำไมต้องโทรมาทั้งคืนจนไปถึงเช้าแล้วฉันตื่นฉันรู้ว่าเธอรอทั้งคืนเธอคงต้องรอทั้งคืนฉันรู้ว่าเธอยังไม่ลืมฉันรู้ว่าเธอยังไม่ลืมฉันรู้ว่าเธอรอทั้งคืนเธอคงต้องรอทั้งคืน
เว้นช่วงจากซิงเกิลแรกมาสักพักเลยเล่าถึงคอนเซปต์เพลงนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ใช่ครับ ก็คอนเซปต์เพลงนี้นะครับ ขุนเขียนแบบมันเป็นเพลงแบบ เกี่ยวกับ hurt นะครับ แบบเวลาคน hurt อกหัก แต่ว่าแบบ อยากจะกวนแฟนนะครับ แฟนเก่าอะไรประมาณเนี้ยครับแบบไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้
อืม อืม
hurt แบบแง่ครับ ประมาณเนี้ยครับ
ก็คือแบบอยากจะแค่กวนแฟนเก่าที่เราเลิกกันไปอะไรอย่างนี้
ใช่แต่อันนี้ใช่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 ครับ ใช่
แล้วแบบก่อนหน้านี้คือเราเว้นช่วงจากซิงเกิลแรกพอสมควรเนาะเราแบบอะไรคือไอเดียว่าเฮ้ยฉันพร้อมแล้วขุนพร้อมแล้วที่จะแบบทำซิงเกิลต่อซิงเกิลต่อแล้วอะไรเงี้ย
คือจริงๆแล้วขุนก็ฝึกเขียนเนื้อเขียนแต่งเพลงอะไรมาตลอด แต่แค่เหมือนแบบครั้งนี้ขุนไปเสนอให้ ค่ายฟังนะก็คือคุณพ่อแหละครับ
อืม
แบบเจ้านายเขาก็เหมือนได้ยินปุ๊บแล้วเขาก็แบบอู้อันนี้แบบมันฟังดูดี เขาก็เลยแบบพร้อมปล่อย ถ้าขุนพร้อมเมื่อไหร่เขาก็พร้อมเมื่อนั้นนะครับ เขาพูดแบบนี้ครับ
อืมก็คือเพลงนี้เราได้ลุยการเขียนเพลงแบบเต็มตัว
ใช่ครับ
เออก็คือเป็นประสบการณ์ตรงไหมที่เอามาเขียนในเพลงมะรืนเนี่ย
ก็ไม่ได้ตรงแบบตรงแต่เหมือนขุนก็มีเพื่อนๆเพราะตอนนี้ขุนก็อายุประมาณ18ใช่ไหมครับ
อืม
เพื่อนๆขุนก็หลายคนเขาก็อกหักหรือกำลัง go through แบบ
อืม
phase พี่เข้าใจใช่ไหม phase วัยรุ่นเนี่ยผมก็อยากเขียนแล้วแบบสื่อให้คนแบบ
เข้าใจ
ที่แบบกำลัง hurt หรืออะไรแบบนี้อยู่แล้วฟังแล้วแบบทำให้แบบดีใจขึ้นหรือมีแบบฮึกไม่ได้เศร้าแบบร้องไห้อะครับ
อืมก็คือเหมือนให้คนที่แบบเพิ่งเลิกกับแฟนมาแล้วแบบว่ายังไม่ได้ไม่ดำดิ่งเศร้าอะไรเงี้ยแต่มีความ happy อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ได้ happy แต่ก็กวนนะพี่แบบ
อ่ากลัว
ไม่ได้ กวนนะฮะ
เออเออเออนึก feel ออกแล้วว่าแบบ feel ของเพลงนี้จะเป็นยังไงแล้วแบบ
ครับ
การทำงานของเพลงนี้ล่ะเป็นยังไงบ้างเราร่วมงานกับใครยังไงบ้างคะ
มีร่วมงานกับพี่ฟิก
อืม
พี่น็อต แล้วก็พี่เน็ตครับพี่ฟิกจะเป็นเหมือนเขามา feat เพลงนี้ครับเหมือนแบบตอนที่ขุนเขียนเพลงนี้แล้วขุนนึกถึงพี่ฟิกทำไมก็ไม่รู้เลยแล้วขุนก็เลยเหมือนโทรเรียกมาหาพี่ฟิกแล้วพี่ฟิกก็เข้ามาสตูดิโอแล้วเราก็เขียนกันเลย
ให้ลืมตาดูให้เธอมองดูว่าฉันอยู่ไหนตอนนี้
แล้วพี่น็อตก็คือโปรดิวเซอร์พี่น็อตเป็นคนกด beat ขุนก็เคยทำพี่น็อตตั้งแต่แรกแบบนานแล้วขุนก็นึกพี่น็อตตอนนี้มาแรงมากขุนก็เลยเลือกพี่น็อตแล้วก็
อืม อืม
อีกคน director คือพี่เน็ต
อืม
พี่เน็ตฝีมือดีอยู่แล้วขุนก็เลยเลือกพี่เน็ตครับ
อืมก็เป็นการรวมตัวคนทำเพลงที่ถือว่ามาแรงในช่วงปีสองปีที่ผ่านมา
อือฮึ ก็ว่าได้ครับ
เออแสดงว่าเพลงนี้เราทำตอนอยู่ที่ไทยด้วยไหมคะ
ใช่ครับเหมือนขุนใช่ขุนเขียนเนื้อ เพลงนี้ตอนประมาณโควิดแรกๆมั้งครับขุนจำได้ถ้าจำไม่ผิด
อืม อืม
นานมาก
นานมากเว้นระยะกันมานานเลยค่ะเนื้อหาของ MV เป็นยังไงบ้างสำหรับเพลงนี้
เนื้อหาของ MV ก็เหมือนเนื้อหาเพลงเลยครับแต่ว่าแค่ใส่แนวขุนอยากใส่แนวแบบMV ภาพแบบช่วงยุค 2000 นะครับแบบพวกแบบ
อืม
skater พวกร็อกพังอะไรพวกเนี้ยครับอ่าฮะ
อืมซึ่งมันก็แบบต่อเนื่องมาถึงเขาเรียกแนวซาวด์ดนตรีที่เราเลือกใช้เนาะเป็น alternative pop ใช่ไหมคะทำไมเราถึงเลือกเป็นแนวนี้ล่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าเหมือนขุนรู้สึกว่าแบบประเทศไทยอะครับเหมือน ขุนฟังแล้วมันยังไม่ค่อยมีใครทำแนวนี้มากเท่าไหร่อะครับ ขุนเลยรู้สึกว่าอยากลองดูว่าแบบเอ้ยเขาจะชอบกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับ
อืมก็คือเราชอบเราฟังเพลงนี้แนวแนวนี้เยอะด้วยใช่ไหมที่ผ่านมา
ใช่ช่วงนี้ครับช่วงนี้ช่วงที่แต่งเพลงเนี้ยครับใช่
อืมฟังเยอะก็เลยแบบเหมือนเฮ้ยอยากทำแนวนี้บ้างใช่ไหมเป็นเพิ่ม skill ความชอบเราลงไปด้วย
ใช่จะได้ฟังเองด้วยครับใช่
อืม <laughs> แล้วแบบพอเรามาลุยการเขียนเพลงเต็มตัวแล้วเนาะในซิงเกิลนี้แบบเราพบความยากปัญหาอะไรยังไงบ้างไหมคะ
บางทีเหมือนสมมติเขียนเยอะๆใช่ไหมครับเพราะคุณเหมือนเวลาคุณแต่งเพลงคุณอาจจะไม่ได้แต่งแค่เพลงเดียวแบบ
อืม
อาจจะแต่งเพลงมาก่อนแต่ว่าเหมือนยังไม่ได้ปล่อยนะครับแต่แบบ
อืม
เพลงเป็นเพลงที่ ท้ายๆหน่อยที่แต่งแล้วขุนก็เหมือนบางทีคำมันหมดนะครับแบบมันสมอง
อืม
ครับ ขุนก็ต้องแบบอาจจะไปถามพี่ฟิกเฮ้ยพี่ฟิกช่วยหน่อยอะไรแบบเนี้ยครับ
อืมอืม
ก็เหมือนช่วยตอบมันเรียกว่าอะไรโต้กันนะ
อืม
ใช่ไหม
ตอบโต้
อ่าฮะประมาณ ใช่ใช่ใช่ประมาณเนี้ยครับ
อืม
ถ้าขุนแบบคิดไม่ออกอ่าฮะ
อ่าก็เลยแบบขอคำแนะนำจากพี่ๆเขาด้วย
ใช่ครับแต่ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยช่วยแบบเขียนให้เพราะไม่งั้นมันจะไม่เป็นตัวเองเขาบอก
ใช่ไหม อา เออๆเหมือนแค่ให้ไอเดียว่าแบบเฮ้ยมันจะไหลไปคำไหนได้ต่ออะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ประมาณนั้นครับอะไรแบบนั้นอะไรแบบนั้น
อืม แล้วอย่างนอกจากแนว alternative ที่เจ้าขุนชอบในช่วงที่แต่งเพลงนี้เนาะมันมีแนวไหนไหมที่แบบอยากทำอีกบ้างหลังจากนี้
อยากทำทุกแนวเลยครับอยากทำแบบร้องด้วยอยากทำแบบแรปด้วยแต่ขุนก็แบบลองคิดดูทีว่าขุนเพิ่งแบบ18เองขุนเลยยังไม่อยากแบบรีบทำอะไรอะไร
อืม
แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ
อืมค่อยๆทำไปทีละอย่างทีละแนว ใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่งั้นแบบ ถ้าทำไปทั้งหมดเลยแบบ มันอาจจะไม่ดีเลยก็ได้แต่ถ้าเราทำอย่างเดียวแล้วทำให้มันดีที่สุดมันก็อาจจะแบบอ่าฮะ อะไรประมาณนี้ครับ
แล้วเราคาดหวังมากขนาดไหนคะสำหรับซิงเกิลที่2ของเราในแนวนี้
ก็คาดหวังนะครับแบบขุนก็อยากให้แบบ แฟนๆที่รอขุนทำเพลงแบบคนที่ชอบขุนอยู่แล้วอะไรแบบนี้ขุนก็อยากให้เขาแบบ เหมือนฟังได้แบบชอบฟังเปิดในรถได้อะไรได้อะไรแบบนี้ครับแต่ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากขนาดนั้นนะครับ
อืมเหมือนเราแบบว่าเว้นช่วงจากเพลงแรกมาเนาะเราก็อยากให้มีเพลงให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันบ้างใช่ไหม
ประมาณนั้นครับแต่ขุนก็อยากทำด้วยพี่เพราะว่าแบบ จริงๆแล้วขุนก็ทำมาตลอดแหละแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าแบบ เจ้าของค่ายจะให้ออกหรือเปล่าหรือไม่ให้ออกแค่นั้น
เออถึงคราวแล้วที่คุณพ่อจะต้องเรียกว่าเจ้านายเนาะ <laughs> เจ้าบอสบอสจะให้ปล่อยเพลงก็ได้เวลาของเจ้าขุนแล้ว ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วมีศิลปินคนไหนที่เราอยากร่วมงานด้วยอีกไหม
มีครับมีคนหนึ่งชื่อว่าเจเจตลินครับ
<laughs> โอ้ฮัลโหลฮัลโหลพี่เจ
กลัวคุณพ่อกลัวคุณพ่อไม่คุณก็อยากร่วมงานกับหลายคนนะครับแต่ก็ เหมือนอยากให้ตัวเอง เป็นศิลปินก่อนนะมันเหมือนคุณไม่ได้เป็นเต็มตัวพี่เข้าใจไหมครับเหมือนแบบ
อืมอืม ยังเหมือนเป็นน้องใหม่อยู่ยังแบบเพิ่งเริ่มใช่ไหมคะ
ครับเพิ่งเริ่มคุณอยากให้ตัวเองแน่นๆก่อน
อืมให้มีประสบการณ์มากกว่านี้แล้วเราค่อยไปร่วมงานกับศิลปินรุ่นพี่ที่แบบ พี่ๆโตๆที่เราอยากร่วมงานใช่ไหม
แล้วก็เดี๋ยวกำลังมีหลังจากเพลงนี้ก็มีอีกเพลงหนึ่งครับที่ขุนมาร่วมงานด้วยแต่รอทุกคนรอฟัง
ทุกคนรอผ่านเพลงนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่ถึงซิงเกิลต่อไป ใช่ไหม
ครับ
โอเคมาตอนนี้เรามาคุยสบายๆกันบ้างแล้วอย่างนี้อะไรคือ New Normal ของเจ้าขุนในช่วงนี้บ้างคะ
New Normal เหรอครับ ก็น่าจะเป็นเหมือนแบบ วันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยครับ ที่โรงเรียนเอาคุยแบบที่โรงเรียนใช่ไหมพี่
ชีวิตทั่วๆไปก็ได้ค่ะ
ทั่วไปงั้นก็คงที่โรงเรียนแหละขุนก็คงเหมือนแบบปกติเสาร์อาทิตย์เราจะได้ไปกินข้าวได้ไปนั่งดื่มนั่งชิลอะไรแบบนี้
อืม อืม
แต่ว่า โควิด เราก็เหมือนไปไม่ได้เราก็ได้แค่แบบ อยู่แต่ในห้องอยู่แต่ในบ้านอะไรแบบนี้มันก็น่าจะ new normal ใช่ไหมพี่
อืมก็เหมือนจากที่เราจะต้องแบบไปพบปะเพื่อนเนาะชิลๆตามอิสระของเราอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเราต้องแบบว่ากักตัวเองเราต้องแบบเว้นระยะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อือฮึ
เออ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เป็น new normal ของเจ้าขุนไปด้วย พี่ว่าน่าจะเป็น new normal ของทุกๆคนตอนนี้
<laughs> ใช่อ๋อแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือ เวลาแบบแตะของอะไรแบบนี้ต้องล้างมือตลอดเวลาใช่ไหมพี่
ใช่พกแบบเจลแอลกอฮอล์ทุกอย่าง
ขุนปกติขุนเป็นคนขุนแอบสกปรกนิดนึงเมื่อก่อนไงแต่เดี๋ยวนี้ขุนเริ่มแบบล้างมือทำทุกอย่างครับ
เออก็คือเราแบบเมื่อก่อนไม่ชอบล้างมือใช่ไหมเวลาแบบนิดหน่อยนะไม่เป็นไรหยิบนู่นหยิบนี่อะไรเงี้ย
ใช่
เดี๋ยวนี้เราต้องแบบพกอุปกรณ์เต็มกระเป๋าเลยเจลบ้างอะไรบ้าง
แล้วก็
แมสด้วยใช่ใช่ใช่ แล้วคนที่นู่นล่ะเขาแบบตอนนี้ก็คือทุกคนยังต้องใส่แมสออกไปข้างนอกอะไรอย่างงี้ไหม
เออ ก็ใส่นะครับแต่ว่าเหมือนที่นี่เขาได้เหมือนวัคซีนทุกคนได้วัคซีนแล้วขุนรู้สึกว่าแบบเขาเริ่มปลดแบบ กฎมันเริ่มปล่อยขึ้นอะไรแบบนี้ขึ้นแล้วครับ
อืม
ผับก็เริ่มเปิดอะไรก็เริ่มเปิดอะครับอือฮึ
เหมือนแบบผ่านช่วงพีคไปแล้ว
เอ่อน่าจะนะครับผมว่าผมไม่รู้
อืม สลับกันเลยที่ไทยก็กำลังมาพีคช่วงนี้เลย เออ โอเคมาถึงช่วงท้ายแล้วค่ะฝากอะไรถึงแฟนๆกันหน่อยที่รอติดตามน้องน้องเจ้าขุนอยู่ในผลงานเพลงค่ะ
ก็ฝากผลงานซิงเกิลใหม่ ชื่อว่า มะรืนนะครับก็ขอให้ทุกคนไปฟังกันด้วยนะครับใน YouTube JMD Channel
และสำหรับแฟนๆที่อยากจะติดตามน้องเจ้าขุนลาตอนนี้สามารถติดตามได้ที่ไหนบ้างอาจจะแบบมีแฟนๆใหม่ๆที่เข้ามาอยากรู้จัก
ใน Instagram TikTok YouTube Facebook อะไรทุกอย่างก็น่าจะเจเจ้าขุนครับ
อืม
น่าจะ ประมาณนี้ครับ <laughs> ผมไม่รู้ผมฝากไว้เก่งนะพี่
ได้แล้วพูดดีแล้วค่ะฝากครบถ้วนนะคะฝากช่องนี้ก็พอเพิ่มแล้วตอนนี้ <laughs> ฝากช่องเจมีดีเรียบร้อยมาถึงช่วง
ฝากทุกคนฝากล้างมือเยอะๆด้วยนะครับทุกคนล้างมือใส่หน้ากากทุกคน protect ตัวเองด้วยนะครับโควิดน่ากลัวมากครับทุกคน ครับ
ก่อนจะจากกันไปโชว์ร้องให้ฟังหน่อยสำหรับท่อนแรปเพลงมะรืนค่ะ
ท่อนฮุกแล้วกันพี่ท่อนฮุก
เออท่อนฮุกท่อนฮุก
เอ่อ จะไม่ต้องโทรมาทั้งคืนจนไปถึงเช้าตอนฉันตื่นฉันรู้ว่าเธอรอทั้งคืนเธอคงต้องรอถึงมะรืนฉันรู้ว่าเธอยังไม่ลืมฉันรู้ว่าเธอยังไม่ลืมฉันรู้ว่าเธอรอทั้งคืนเธอคงต้องรอถึงมะรืนเอ้ย
โอเคโอเคน่าจะสนุกนะหลังจากที่แบบ
ขอบคุณครับ
MV ปล่อยไปก็แฟนๆน่าจะชอบขนาดฟังแค่แป๊บเดียวยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องติดหูแน่ๆเลย ก็
พี่เวอร์พี่เวอร์
เฮ้ยจริงๆฟังแล้วมันรู้สึกว่า จังหวะมันแบบมันได้มันเหมาะกับการแบบชิลอยู่ที่บ้านเปิดฟังไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ ใช่ไหมก็ขอให้เพลงนี้แบบปังๆเลยเพลงนี้แบบยอดวิวเยอะๆด้วย
ขับรถก็ได้ เราอยู่
นะคะโอเควันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยขอบคุณเจ้าขุนด้วยขอบคุณเมย์ขอบคุณบีด้วยที่นั่งฟังอยู่